สวัสดีและขอต้อนรับเพื่อนๆและน้องๆทุกคนเข้าสู่การเรียนรู้ชุดใหม่ที่ผมจัดทำขึ้นตามคำเรียกร้องที่มีเข้ามาอย่างมากมาย ได้แก่ Photoshop cs6 ไดคัทและรีทัชภาพด้วยเทคนิคการสร้างเส้น selection เพื่อนๆและน้องๆจะได้เรียนรู้ในทุกๆสิ่งที่จำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับเทคนิคการสร้างเส้น selection ที่ดี ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับทุกคนที่สนใจเรียนรู้โปรแกรม Photoshop โดยเฉพาะการไดคัทและรีทัชภาพ หลักสูตรนี้ไม่ได้เพียงแต่สอนการสร้างเส้น selection ที่ดีเท่านั้น แต่ยังจะสอนและแสดงให้เห็นอีกว่า เมื่อใดและเหตุใดจึงต้องทำการสร้างเส้น selection โดยผมจะแสดงตัวอย่างให้ได้เห็นในหลากหลายสถานการณ์ ทั้งนี้ก็เพื่อจะพัฒนาฝีมือของเพื่อนๆ และน้องๆ ให้เปลี่ยนจากมือใหม่ไปสู่มือโปรกันนะครับ วิดีโอในชุดนี้จะสอนไปทีละขั้นตอนอย่างละเอียด ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานไปจนถึงขั้นสูง โดยเฉพาะเทคนิคการสร้างเส้น selection ให้กับเส้นผม ขน และอื่นๆ รวมทั้งจะอธิบายถึงความแตกต่างระหว่างเครื่องมือพิเศษ Refine Edge และ Refine Mask ที่ใช้ในการปรับแต่งการสร้างเส้น selection เพื่อให้ได้ขอบของภาพที่สวยงาม ผมจะทำการสอนให้ครบทุกเครื่องมือที่ใช้สำหรับการสร้างเส้น selection ตั้งแต่เครื่องมือที่เรียนรู้ได้ง่ายๆ ไปจนถึงเครื่องมือที่ต้องมีความเข้าใจเพื่อให้เกิดความรู้ที่ถูกต้อง เช่น Magnetic Tool และ Pen Tool รวมทั้งเทคนิคในการใช้งานกับเครื่องมือที่สามารถสร้างเส้น selection ได้โดยอัตโนมัติและรวดเร็ว เช่นเครื่องมือ Magic Wand Tool และ Color Range เป็นต้น วิดีโอในชุดนี้เหมาะกับเพื่อนๆและน้องๆที่เป็นมือใหม่ เพราะถ้าได้เรียนรู้และชมวิดีโอในหลักสูตรนี้จนครบทุกตอน รับรองว่าจะสามารถสร้างเส้น selection เพื่อไดคัทภาพ แล้วนำไปใช้ในงานรีทัชได้อย่างมือโปรแน่นอนครับ หากเพื่อนๆและน้องๆที่ยังไม่เคยชมผลงานของผมเลย ก็อย่าลืม Subscribe เพื่อที่จะได้อัปเดตวิดีโอที่ผมจะทยอยอัปโหลดขึ้น YouTube ไปเรื่อยๆ จนครบทุกตอน และสำหรับเพื่อนๆและน้องๆที่ได้ Subscribe ไว้แล้ว ก็ช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พร้อมกันหรือยังครับ มาเริ่มต้นเรียนรู้กันเลยดีกว่าไหม กับหลักสูตร Photoshop cs6 ไดคัทและรีทัชภาพด้วยเทคนิคการสร้างเส้น selection